สวัสดีค่ะ พบกับรายการเสียงยโสอวดเมืองยโสธรตอนอำเภอทรายมูลค่ะ ดิฉันดรนุชิดาสุวแพทย์ผู้ดำเนินรายการค่ะ แล้วก็เรามีพี่ลินนะคะมาร่วมพูดคุยด้วยค่ะ เชิญพี่ลินแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ลินครับวารินทวีกัน นักสื่อสารชุมชนคนยโสธรครับ
มาถึงอำเภอทรายมูล ได้ยินว่ามีบุคคลที่สำคัญที่เป็นชาวยโสที่อำเภอทรายมูลหนึ่งท่านเป็นนักเขียนซีไรต์ใช่ไหมคะช่วยให้พี่ลินช่วยแนะนำให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อำเภอทรายมูลคนในอดีตจะรู้จักกันในชื่อบ้านทรายมูล
ค่ะ
จากงานเขียนของบุคคลท่านนี้ก็คือ
ค่ะ
ลุงคำพูนบุญทวี ซึ่งเป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์คนแรกของประเทศไทย
ค่ะ ของประเทศเลย
ใช่ครับแล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์
อืมค่ะ อืม
เป็นคนบ้านทรายมูล
ค่ะ
พวกเราสมัยเด็กๆที่เรียนมัธยมจะได้อ่านงานเขียนของลุงคำพูนผ่านหนังสือเรื่องลูกอีสาน
ลูกอีสานได้ยินค่ะ
ลูกอีสานจะเป็นหนังสืออ่านนอกเวลา
ค่ะ
ทุกคนก็จะอ่านบางคนไม่ได้อยากอ่านก็จะไปอ่านเรื่องย่อนะครับ
<chuckles> ค่ะค่ะ
เรื่องย่อเพื่อจะมาสอบ เราก็จะรู้จักกันในชื่อบ้านทรายมูล
ค่ะ
เพราะว่าลุงคำพูนเขาจะเล่าเรื่องบ้านทรายมูลออกไป ในการดำเนินชีวิตของชาวอีสานสมัยก่อนนะเรื่องลูกอีสาน
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็มีการเอาไปทำเป็นภาพยนตร์
อืม
คนก็จะเห็นได้ง่าย
ค่ะ
ซึมซับการไปวิ่งไล่แย้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับวิถีชีวิตอีสาน
จากหนังสือจากหนัง
จากหนังเรื่อง
ค่ะ
ลูกอีสาน ทุกคนก็จะรู้จักบ้านทรายมูลดีนะครับ ลุงคำพูนบุญทวีก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของชาวยโสธรแล้วก็ชาวอีสาน
อืมแล้วของประเทศด้วยอืม
ครับ แล้วก็รุ่นหลังๆมาก็ใครได้ดูละครช่อง7ก็จะเห็นละครเรื่องนายฮ้อยทมิฬ
ค่ะ นายฮ้อยทมิฬค่ะ
นั่นก็เป็นผลงานของลุงคำพูนบุญทวีนะครับ ปัจจุบันลุงคำพูนบุญทวีก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับแล้วก็บ้านเก่าที่อยู่บริเวณบ้านทรายมูล
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว
อา
แต่ก็จะมีศาลาวรรณกรรมคำพูนบุญทวี ก็ทางจังหวัดยโสธรก็ได้มาสร้างไว้ที่ บริเวณวิมานพญาแถน
อ๋อแวะไปได้อืม
ครับ ทุกคนสามารถแวะไปได้
แวะไปได้ค่ะแล้วที่มาของอำเภอทรายมูลนี่มีไหมคะ
ตามประวัติเล่าว่า ชาวทรายมูลเป็นเชื้อสายของลาวเวียงจันทร์
อื
นะครับ แล้วก็สถานที่ตั้งปัจจุบันจะไม่ใช่บ้านทรายมูล
ม อ๋อไม่ใช่ตรงนี้
จะห่างออกไปประมาณ 3-4 กิโลนะครับ
อืม
แล้วก็ช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 จะมีโรคระบาดทำให้ชาวบ้านทรายมูลต้องย้ายออกมาจากจุดนั้นนะ
ค่ะ
ซึ่งบริเวณนั้นก็คือตรงที่ประดิษฐานพระธาตุฝุ่นในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็พอย้ายออกมาปุ๊บ ก็จะนำทรายนำกรวดมาหว่าน ตามความเชื่อสมัยก่อน เพื่อขับไล่สิ่งไม่ดีขับไล่โรคระบาด ก็ทำให้ได้เป็นที่มาของชื่อบ้านทรายมูลนะครับ บ้านทรายมูลก็คือมาจากทรายที่มาหว่านไล่สิ่งไม่ดีจากบริเวณพระธาตุฝุ่นนะครับ
อ๋อ อื ม
ด้วยสำเนียงที่ชาวบ้านทรายมูลพูดในปัจจุบันก็เป็นสิ่งยืนยันเรื่องอัตลักษณ์ที่ว่ามาจากเชื้อสายลาวเวียงจันทร์
อ๋อสำเนียงเหรอคะ
ใช่คำพูดหนึ่งที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆก็คือเวลาเตะฟุตบอล
ค่ะ
ทุกคนจะได้ยินบอกว่าไซมูลยิงยาว
เออ
ไซมูลยิงยาวนี่คือเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของสำเนียงเวียงจันทร์
เออชาวยโสจะรู้จักกันดี
ใช่ครับหลายๆหลายๆบ้านก็จะออกสำเนียงแบบนี้ในพื้นที่อำเภอทรายมูล
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พระธาตุฝุ่นก็คือจะเป็นสถานที่ที่ตั้งบ้านทรายมูลในอดีต
อ๋อพูดถึงพระธาตุฝุ่น เดี๋ยวเราแวะไปพระธาตุฝุ่นก่อนดีกว่าพระธาตุฝุ่นคือที่ไหนนะคะ
พระธาตุฝุ่นนี่คือเป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของชาวไซมูลในอดีตมีความเชื่อกันว่าพระธาตุนี้จะประดิษฐานฝุ่นของพระธาตุพระอานนท์
อ๋อ
ซึ่งพระอานนท์ จะมีพระธาตุของพระอานนท์ที่อำเภอเมือง
อ๋อใช่ใช่ใช่
สถานที่ตรงพระธาตุฝุ่นก็คือฝุ่นอัฐิของพระอานนท์
อืม
ตามความเชื่อของชาวไซมูล
เราก็ควรไปเคารพสักการะเนาะ
ใช่แล้วก็ในทุกวันวิสาขบูชาชาวไซมูลจะจัดงานส่งน้ำพระธาตุฝุ่น
อืม
ก็จะทำให้ลูกหลานชาวไซมูลกลับมารวมกันแล้วก็ไป ดำเนินสิ่งที่ปู่ย่าตายายพาดำเนินมาในอดีต
ค่ะค่ะคราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มออกเดินทางปกติเราก็ควรจะต้องไปสักการะศาลหลักเมืองของเมืองเมืองนั้นก่อน
ครับ
แล้วได้ยินว่าขอได้ด้วยใช่ไหมคะที่นี่
ครับศาลหลักเมืองของไซมูลนะครับจะอยู่ที่บริเวณกลางเมือง นะครับจะโดดเด่นเรื่องการงานและความรักนะครับใครยังไม่มีความรักไปได้เลย
ค่ะ อ่า เชิญนะคะทุกคน
ครับ ไปขอความรักแล้วก็จะสมหวังที่นั่นที่ศาลหลักเมืองของไซมูล
อืม อืม ค่ะเออไปศาลหลักเมืองแล้วเราเริ่มเดินทางได้ค่ะไปไหนก่อนดีคะพี่ลิน
ครับ ความโดดเด่นของโบราณสถานในเขตอำเภอไซมูลนะครับที่โดดเด่นอีกที่หนึ่งก็คือหอไตรวัดนาเวียง
อ๋อเราจะไปหอไตรกัน
หอไตรวัดนาเวียงเนี่ยจะเป็นหอไตรที่สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 24
ค่ะ
แล้วก็เป็นหอไตร ศิลปะของลาวนะครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่กลางน้ำนะครับแล้วก็มีการบูรณะไปครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
ตอนพศ 2450
ค่ะ
บูรณะไปครั้งหนึ่งปัจจุบันนี้มีความโดดเด่นน่าสนใจนะครับทุกคนสามารถไปดูได้ว่าศิลปะหอไตรของแบบลาวของตั้งอยู่กลางน้ำแต่ยังอยู่ได้จนทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดดเด่นสวยงามมากนะครับควรไปดูไว้นะครับ
หอไตรกลางน้ำก็ต้องเป็นไม้ใช่ไหมคะถ้าเก่าขนาด
ใช่ใช่หอไตรกลางน้ำสมัยก่อน
น่าสนใจมากเลยค่ะอืม
ครับ การเข้ารูปไม้แบบโบราณนะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะจากหอไตรตรงนี้แล้วน่าจะต้องไปต่อที่วัดมันต้องมีวัดแหละวัดอะไรดีคะตอนนี้
วัดที่มีความสวยงามโดดเด่นแล้วก็แปลกตาที่หนึ่งในไซมูลคือวัดล้านขวด
ค่ะ อู้ชื่อน่าสนใจมาก
วัดล้านขวดนอกจากไปไหว้พระแล้วก็ไปดูความแปลกตาแล้ว
ค่ะ
สายมูก็ยังเชื่อเรื่องของสุขภาพ
อ๋อ
นะครับขอให้ชีวิตราบรื่นสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
วัดล้านขวด
ค่ะใครพอมีเวลาก็ลองไปนับได้นะคะว่าถึงล้านขวดไหม
ว่าถึงล้านขวดไหมเป็นที่มาของชื่อล้านขวด
<laughs> ค่ะ
สร้างมาจากขวดนะครับ
ค่ะ
เจ้าอาวาสท่านให้ช่างใช้ขวดมา สร้างแล้วก็มีการประสานกันส่วนมากก็จะเป็นสีเขียวซะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
จริงมีหลายสีแต่มีสีเขียวเยอะ
ถ่ายรูปน่าจะสวย
ถ่ายรูปสวยครับวัดล้านขวดที่อำเภอทรายมูล
ค่ะแล้ววัดบูรพารามใต้ที่หนึ่งได้ยินมานี่คือสำคัญยังไงคะ
วัดนี้เป็นวัดที่เป็นวัดศูนย์รวมจิตใจของชาวทรายมูลนะครับ
อืมค่ะ
เป็นที่ตั้งของโรงเรียนพระปริยัติธรรมด้วย
ค่ะ
มีความสำคัญทุกงานสำคัญของอำเภอทรายมูลจะจัดขึ้นที่นี่แล้วก็เป็นที่สืบสานต่อพระพุทธศาสนานะครับ
อา
เพราะว่ามีเหมือนกับสอนพระปริยัตินะครับ
เผื่อใครอยากไปทำบุญให้พระเณร
ใช่
ค่ะที่ศึกษาพระธรรมคำสอนบาลีอะไรอยู่ในนั้นก็ได้เนาะ
ครับก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมทำบุญสืบสานพระพุทธศาสนากัน
ค่ะ อืมค่ะคราวนี้วัดแล้วมีสถานที่อย่างอื่นหรือว่าสถานที่ธรรมชาติอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมไหมคะ
อำเภอทรายมูลเป็นอำเภอที่เหมือนเป็นทุ่ง
อา
ขนาดใหญ่ไม่มีภูเขาเหมือนทางเลิงนกทาหรือกุดชุมนะครับแต่จะมีป่านะครับป่าผืนใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านชาวทรายมูลก็คือป่าดงมะไฟ
ค่ะ ค่ะ
ป่าดงมะไฟเป็นป่าที่ต่อเนื่องหลายตำบลแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงอำเภอเมืองด้วย
ค่ะ
พื้นที่ประมาณ 60,000 กว่าไร่
ค่ะ
แล้วก็ความโดดเด่นของป่าดงมะไฟเนี่ยก็คือความอุดมสมบูรณ์ของอาหารจากป่าเช่น เห็ดป่า
อืม
ทุกครั้งที่ถึงฤดูกาลเห็ด ทุกคนจะเห็นรถจอดเรียงรายเต็ม
เขา เขาป่าหาเห็ดจ้ะ
ไปหาเห็ดเผาะ
<laughs>
ทุกคนจะถือตะกร้า
ค่ะ
ถือกระตาหอยเสียม
อืม
ย่างเข้าป่าไปหาเห็ด ที่สำคัญคือจอดรถไว้ตรงไหนอย่าลืม
กลับมาไม่เจอเออวนไปวนมาหาไม่เจอเรา
เพราะป่าใหญ่ ป่าใหญ่มากครับ
ค่ะ
ป่าใหญ่มากหลายหลายหลายครั้งจึงมีเหตุการณ์ไปแจ้งตำรวจว่ารถหาย
อา
จริงๆคือหลงที่จอด
หลงหม่องจ้ะ
หลงมองจอด
ค่ะ
แล้วก็เห็ดที่ออกที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดป่าที่อุดมสมบูรณ์และมีราคาแพง
ค่ะ โอ้
เห็ดเพาะออกใหม่ๆโล400ถึง600เลยนะครับ
ของแพงของดีไฮโซ
ด้วยความที่เป็นดินทราย
ค่ะ
ที่เกิดที่ป่าดงมะไฟก็จะล้างง่ายแล้วก็มีความอร่อยนะครับ
แล้วถ้าจะไปซื้อนี่คือไปซื้อตรงนั้นได้เลยไหมคะ
ก็จะมีทั้งคนที่มาตั้งแผงรับซื้อจากคนที่ไปหาเห็ดเป็นแม่ค้าตลาดซื้อไปขายต่อ
ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าอยากกินเห็ดไม่อยากไปหาก็ไปรอดักซื้อจากชาวบ้านที่นั่น
อืมแต่ก็มีของป่าอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ มีครับนอกจากเห็ดป่าก็จะมีพวกสัตว์ป่าอื่นมีไข่มดแดงมีผักป่านะครับ
อืม โอ้ไข่มดแดงอืม
ผักติ้วผักเม็กนะครับ
ใส่กับเห็ดคือเป็นตาแซ่บเนาะค่ะอืม
ไข่แกงแกงเห็ดนี่อร่อยมาก
ค่ะ
ผักใบยะนาง
เออ
ผักยะนางยองยะนางดี
โอ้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 หิวข้าวค่ะ <chuckles>
ๆ สดร้อนๆนะครับหน่อไม้ป่า
ค่ะ อืม
เพราะว่าแกงเห็ดต้องใส่หน่อไม้
ค่ะ ค่ะเออดีจังเลยดีจังเลยแล้วคราวนี้ของฝากล่ะคะพี่ลินเราซื้ออะไรกลับไปฝากคนที่บ้านดีคะ
ครับ ของฝากที่ขึ้นชื่อของทรายมูลที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื่อกกนาโป่งแล้วก็แปรรูปมาเป็นกระเป๋าแบบนี้แบบหน้าแบบนี้แบบที่ตั้งอยู่นะครับ
อืม แบบนี้ สีสวยมากค่ะ
แล้วก็ไปใส่เงินให้เต็มกระเป๋า
<laughs>
เสื่อกกนาโป่ง
เมื่อไหร่จะเต็มคะกระเป๋าใบนี้ <chuckles>
ก็ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าพื้นเมือง
ค่ะ อ๋ออ๋อ
เขาก็จะ ทอผ้าให้เป็นลายประจำท้องถิ่นก็คือลายหอไตรวัดนาเวียง
ลายประจำอำเภอทรายมูลก็คือลายหอตา
ลายหอไตรใช่ครับ
อ๋อ
เป็นผ้าที่เป็น วิ ฝีมือชาวบ้าน
ค่ะ
ฝีมือชาวบ้านครับ
ค่ะ อืมค่ะก็เราก็เที่ยวทรายมูลกันเกือบจะครบทุกพื้นที่ตารางนิ้วแล้วนะคะสำหรับรายการเสียงยโสอวดเมืองยโสธรตอนอำเภอทรายมูลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครั้งหน้าเราจะไปไหนติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ